คุณรู้ไหมคะบนโลกออนไลน์นะคะ ลูกค้าใหม่เกิดขึ้นได้ในทุกนาทีค่ะ วันนี้นะคะจรินมี1เทคนิคเปลี่ยนจากขาจรนะคะ เป็นขาประจำค่ะ หลายครั้งนะคะที่เราทำการไลฟ์หรือทำการอัดวิดีโอปล่อยลงไปในโลกออนไลน์เนี่ยสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องคิดเสมอก็คือลูกค้าใหม่เกิดขึ้นได้ทุกนาทีค่ะ ดังนั้นนะคะให้คุณคิดเสมอเลยค่ะว่าขณะที่คุณพูดอยู่ในระหว่างไลฟ์นะคะ คุณจะต้องมีการพูดเผื่อลูกค้าใหม่ของคุณที่เพิ่งเข้ามาฟังนั่นก็คือขาจรนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะถ้าคุณกำลังไลฟ์อยู่นะ คุณจะต้องแบบกล่าวสวัสดีทักทายคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารู้จักกันครั้งแรก และเขาจะสามารถติดตามคุณได้อย่างไรบ้าง ที่ช่องทางไหนบ้าง แล้วคุณอาจจะบอกว่าถ้าเป็นคนใหม่ให้กดหัวใจและกดคอมเมนต์ไว้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรก ถ้าเกิดคุณกดหัวใจนะคะ แล้วก็มีการคอมเมนต์มา Facebook นะคะ จะมีการส่งเตือนถ้าเรามีการไลฟ์ครั้งต่อไป และอย่าลืมกดติดตามที่เพจไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มาพบปะกันอีกในครั้งต่อไป อย่างนี้นะคะคือการที่คุณเนี่ยต้องพูดถึงคนใหม่ เพราะคุณเชื่อไหมว่าทุกการไลฟ์หรือทุกวิดีโอก็ตามเนี่ยจะมีคนใหม่ๆที่เพิ่งรู้จักคุณเข้ามา ดังนั้นคุณจะต้องอย่าลืมนะคะที่จะทักทายแล้วก็อย่าลืมที่จะบอกว่าคุณต้องการให้เขาเนี่ยเดินทางไปในช่องทางไหนอีก เช่น ให้กดติดตามกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ ข้อมูลของคุณไว้ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แบบนี้นะคะ เป็น call to action ให้ลูกค้าใหม่ได้ทำบนโลกออนไลน์คุณจะต้องพูด call to action แบบนี้เป็นแบบท่อนกลางท่อนปลายหรือทุกๆคลิปที่คุณอัปโหลดลงไปในโลกออนไลน์เนี่ยทาง YouTube หรือทางเพจก็ตามเนี่ยคุณจะต้องมี call to action ของคุณนะคะเผื่อเขาจะติดตามคุณ อยากจะแนบชิด อยากจะใกล้ชิดคุณมากขึ้น ผ่านช่องทางไหนบ้างsubscribe YouTube ไว้นะคะ หรือจะมาพูดคุยกันได้ที่ Line OA Line @Coachjoyrin แบบนี้ก็สามารถที่จะบอกขั้นตอนต่างๆ ให้เขาได้เดินตามและเข้ามารู้จักคุณได้มากขึ้น อย่างจรินนะคะ เห็นหลาย ๆ ร้านที่มีการไลฟ์ขายเสื้อผ้านะ หรือว่าบางทีไลฟ์ออกกำลังกายแบบนี้เขาลืมที่จะทักทายคนใหม่ ๆ เขาคิดว่าที่เขาขายอยู่ได้เนี่ยมีแต่ลูกค้าประจำซึ่งในความเป็นจริง ยิ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าประจำคุณคอมเมนต์ไว้นะคะ กดไลค์ไว้ในระหว่างที่คุณไลฟ์ไปเนี่ย Facebook เองเขาก็จะส่งฟีดของคุณเนี่ยไปให้ลูกค้าใหม่ ๆ เรื่อย ๆ นะคะ ดังนั้นโอกาสที่คุณจะพบเจอลูกค้าใหม่มีอยู่ทุกนาทีนะคะ คุณต้องนึกถึงนะ เพราะลูกค้าใหม่เนี่ยแหละค่ะ จะกลายเป็นลูกค้าประจำของคุณถูกไหมตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมเปลี่ยนขาจรให้มาเป็นขาประจำในการที่จะดูวิดีโอคุณในการที่จะติดตามไลฟ์คุณ ก็เกิดมาจากขั้นแรกเนี่ยแหละค่ะ ที่คุณให้ความสนใจนะคะ และก็บอกเขาว่า จะต้องทำอะไรต่อไปนะ เพราะฉะนั้น call to action นะคะสำคัญมากในระหว่างการไลฟ์และในเรื่องของการทำวิดีโอด้วยเช่นเดียวกัน อย่าลืมนะคะ การทำการตลาดบนโลกออนไลน์คุณต้องเข้าถึงง่ายและติดต่อได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นของจอยลินนะคะ มีการติดต่อได้ตามช่องทางต่อไปนี้ค่ะ คุณก็สามารถเข้ามาติดตามจอยลิน ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าส่งมาคุยกันได้ วันนี้นะคะจอยลินฝากเทคนิคดีๆ ไว้ให้ทุกท่านนะคะ การเปลี่ยนขาจรให้เป็นขาประจำของคุณ คุณก็จะได้ลูกค้าบนโลกออนไลน์ที่เป็นลูกค้าประจำของคุณมากขึ้นมากขึ้น และคุณก็ไม่พลาดที่จะไปทำความรู้จักขาจรเพื่อที่จะเปลี่ยนมาเป็นขาประจำด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากที่จะมีเทคนิคดีๆทำการตลาดบนโลกออนไลน์แบบใช้ได้จริง อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ